ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
จริงเหรอ
สวัสดีครับผมพันธุ์พลุแตกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค โอเค ชอบไม่พูดกันเหรอ โอ้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันเลยเนี่ย
เจอเจอดี
ว่าอะไรวะ
อะไรอะอะไรอะไรทำไมอะทำไมอะ
อะไรพูดอะไร พูดอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมคุยพี่ตุ๊กกี้อยู่อะทำไมอะ
พูดอะไรท็อฟฟี่
พี่แซงทำไมอะแซงมาทำไมอะ
ทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
ฮะ
ทำไมอะ
ไม่เดี๋ยวใจเย็น
คุยกันดีไม่ได้เหรอ
แล้วมาทำหน้าแดง
คุยดีไม่ได้หรือไงอ่ะ
หน้าแดงใส่ผมทำไมอะ
ด่าอะไรท็อฟฟี่
พี่ทำหน้าแดงใส่
เดี๋ยว
ไม่ได้เหรอพี่ส่งมาก่อนพี่ส่งมาผมก่อนนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะทีละคู่ทีละคู่เอาพี่ด่าอะไร
ผมคุยพี่ตุ๊กกี้อยู่พี่พี่พี่แซงไม่แซงอะ
ผมด่าอะไรมาแล้ว
ดูเลย
เดี๋ยวก็เรากดกัน
ส่งมาได้ยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าเล่นถ้าเล่นอย่างนี้มีปัญหาก็คณะก็ต้องเล่น คุณอย่าเอาว่าคุณเป็น ผู้บริหารคุณปัญญา
แล้ว
ใครอะฮะ
เล่นบีบีกับพี่ตาเล่นแล้วสายลม
คุยกันดีกว่านี่มัน
คุยได้ยินมันส่งมาด่าผมเนี่ย
มันส่งผิดไม่ตั้งใจส่ง
ส่งทำไมพี่ส่งทำไม
ผมส่งหาเพื่อนผม
พี่พี่
มันอาจจะกดเบอร์ผิดมา
ผมเรียกเพื่อนผมพาลังสิตไม่ได้ท็อฟฟี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วหนูส่งผิด
เห็นไหมเนี่ยพี่ส้มส่งผิด
ผมจะส่งให้ไอ้อ้วนเพื่อนผมอ้าวอ้วนทำคุณพระนี่
ส่งให้ลองเม้ง
สนิทกับน้องเม้งงี้เลยเหรอ
ก็บอกแล้วถ้ามีปัญหารังสิตข้ามไม่ได้
ช่วงสี่โมงห้าโมงข้ามไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไมเราเม้นจ่อยิงหัวอยู่
รถมันติด
อ๋อ เทคโนโลยีมันไม่ได้ช่วยเราหรอกความสัมพันธ์อ่ะเออ
โอ้ยโทษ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 
ดีกว่าผมว่าอ่านั่ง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 คุยกันดีกว่าคุยกันดีกว่า
ตาย
เออ
ผิดอ่ะเนี่ย
เออแล้วไปส่งเอง
ยังเขาบอกว่าอย่าหลงเทคโนโลยีไงการคุยกันไม่คุยกันไงส่งผิดแต่เออแล้วก็ทะเลาะกัน
เนี่ยทุกคนสบายใจแล้วพี่ไม่สบายใจเลยเนี่ย เออไม่จะอยู่ดี
ฮัลโหลอ่ะอ่ะอ่ะค่ะพี่ตาโทรมาแล้วโทรมาแล้ว
พี่ตาโทร
เหรอครับพี่ เหรอ
เขาบอกไม่ไม่ไม่ห้าเดือนแล้ว
อืม โอ้พี่ลูกผมยังเรียนอยู่อ่ะพี่
อ้าว
น้ำตาโอ้พี่กล้าพูดเหรอว่าน้ำตาจระเข้นะ พี่อยู่อยู่ไหนชั้นห้าใช่ไหมแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
ไปพี่เดี๋ยว
ห้าชั้นห้า
เส้นเปิดก็เปิดอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ไปแล้ว
นี่ไงไม่คุยกันไม่สื่อสารกันแล้วบางทีผิดผิดถูกถูกส่งไปพิมพ์ผิดรีบส่งกดส่งไปมีเรื่อง ชีวิตคนเรา
ต่อไปคุยกันนะ มานี่
อ่า
อยู่ใกล้ๆกัน ก็คุยกัน
ไม่ไปไม่ได้ไปเถอะคุณต้องเช้งอ่ะ
อ้าว
คนแน่นอ่ะ
คนแน่นสิ
เออเข้าไม่ได้เลยอ่ะ
ทำงี้ก็จบแล้วนะเนี่ยต้องไปพิมพ์
เออโทษโทษแต่ไปไม่ได้จริง
มันน่าไปนะ
คือหน้าคือหน้าแล้วกัน
นั่นไงล่ะง่ายปะล่ะ
แต่แต่ได้โยนของพี่ทำไมเนี่ย
เขาไม่ให้คุยแล้วทุกคนก็ไม่คุยกันแล้ว